ผมครับเป็นที่16นะฮะ แตกมากๆครับ นะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ Boom Review Channel ครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกราฟิกนะครับของเกม Attack on Titan นะครับ อันนี้คือกราฟิกที่ต่ำสุดนะฮะ อันนี้เป็นที่ 24 25นั่นเองนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าอาชีพเป็นที่ 40นะ เดี๋ยวเรานี้ไปตอนนั้น นี่เป็นต่ำสุดนะฮะเราดูอันนี้มา ตอนนี้ก็จะเป็นแดงเอานิดนึงนะฮะถ้าแบบเนี่ยครับ เป็นที่ 20เหมือนเดิมนะ เนี่ยก็ไม่ไหนนะ ตรงนี้ก็เป็นครับตรงนี้ก็เป็นที่ 23นะ ก็มีชั้นเลย ที่ 3 ที่ 4เลยไม่เพิ่มแล้วเป็นที่ 4เลยครับทำไมไม่มีเงาอ่ะ เนี่ยประมาณนี้ก็โอ้ ก็ลื่นนะที่ 4 ภาพเดิม ใช่ไหมดูประมาณนี้ครับก็ลื่นครับก็ยังลื่นอยู่นะ ก็ยังได้อยู่นะโหเท่มากครับ ถ้า ผมครับเป็นที่16นะฮะ แตกมากๆครับ นะครับ